นะครับ ปืนที่ใช้ในการแสดงครับปืน เอ็ม สิบหก เราเนี่ยแหละครับที่เราเห็นใน การฝึกหลายๆอย่าง น้ำหนักประมาณสามกิโลนะครับสามกิโลสองขีดนะประมาณนะครับ เจ็ดจุดหก ปอนด์นะครับน้ำหนักปืนนะครับตอนนี้เข้ามาในพื้นที่นะครับมีเพลงบรรเลงนิดนึงครับให้เกิดความ
Come to join, come to share, and come together.
ฮึกเหิมนะครับ
Ladies and gentlemen,
ท่าแรกเป็นการโยนปืนขึ้น ครับโยนปืนขึ้นอยู่ในท่าเคารพนะ
welcome to the grand opening of Social Connect Company.
ครับใช้เท้าเข้ามาเกี่ยวข้องครับแต่ยังแฝงด้วยความระเบียบและวินัยนะครับ ขอเสียงปรบมือท่าไวยาวุธครับโอ้โหลงนะครับลักษณะนี้ก็เรียกว่าลงเป็นลูกคลื่นนะครับหรือเราเรียกกันว่าเวฟนะครับเป็นเวฟไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟครับครับควงครับปืนปืนซ้ายครับควงซ้ายตัดนะครับ ถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้มี sound effect ด้านหลังด้วยนะครับเป็น sound effect ครับ เป็นเสียง sound เสียงปืนมาประกอบนะครับ ครับนำกล้องลงครับหมุนรอบครึ่งนะครับครับลงมาอยู่ท่าวิอาวุธครับสวยงามมากครับก็เป็นดูการถ่ายเป็นลูกคลื่นครับครับ ครับ ครับเออเนี่ยเป็นการโล้โล้ตัวครับโล้ตัวครับ คือลูกนี้ไวมากครับ ต้องใช้กล้องที่มีความเร็วสูงในการจับนะครับ อ๋อขอบคุณทนายอีกครั้งนะครับตอนนี้เป็นฉาบบอลสี ม่วงนะครับเป็นสัญลักษณ์ของ ฉี่สีม่วง อ้าวนะครับโอ้สวยงามมากครับโลปืนครับเมื่อขึ้นแล้วก็ต้องลงลงแล้วก็ต้องขึ้นเป็นลำดับลูกคลื่นนะครับ ต่อไปเมื่อเร็วแล้วมีความช้ามาประกอบนะครับ เป็นไงครับเราสังเกตจากสีหมวกนะครับสีขาวจะเป็นลูกคลื่นนะครับจะไล่กันไปนะครับทุกคนจะต้องซักซ้อมเป็นการอย่างดีนะครับ ครับจากข้างหน้าไปข้างหลังนะครับลูกคลื่นครับจะย้อนกันไปนะครับเหมือนกับเส้นเชือกเส้นหนึ่งนะครับ เรามัดปลายเชือกไว้นะครับแล้วก็ กระตุกปลายเชือกนะครับ ตอนนี้ฉาบควันสีม่วงนะครับมาเป็น background ครับเป็น background นะครับเป็น background ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ผู้แสดงไม่หวั่นไหวนะครับเพราะฝึกมาดีครับ ฝึกมาดี โอ้โหเหมือนซักซ้อมมาเป็นเดือนนะครับแต่จริงๆฝึกกันสามวันเช่นกันนะครับ ครับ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  ครับครับโอ้โหแน่นอนจริงๆ โอ้โหฟันมือได้แข็งแรงขนาดนี้ ไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนกันนะครับโอ้โห ครับครับ กลับมาอยู่ท่าแบกอาวุธนะครับแบกอาวุธนะครับ ท่าแบกอาวุธคือท่าฝึกเราเนี่ยแหละครับแต่เรามาดัดแปลงนะครับอ้าวโอ้โหดูการฟันมือ ครับโล้ปืนตรงหน้าครับโล้ปืนตรงหน้าเป็นลูกคลื่นเช่นกันครับไล่ตามลำดับไม่ครับบวกอะไร หยิบขึ้นมาได้เลยครับหยิบขึ้นมาได้เลย ฮึบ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 อ่าสวยงามมากครับ ฮึบ เป็นท่าที่ยากพอสมควรนะครับ โล้ปืนตรงหน้าหมุนวงปืนหนึ่งรอบแล้วกลับมาอยู่ท่าที่ ครับดูความพร้อมเพรียงครับพร้อมเพรียงลอดวางขานะครับลอดขานะครับเป็นการ ดัดแปลงนะครับเป็นการดัดแปลงนะครับลอดเข้ามาอยู่ในท่าแผ่อาวุธอีกเช่นเคยนะครับ ครับ สวยงามมากครับ ความพร้อมเพรียงครับกลับเข้ามาจับอยู่ในท่าเฉียงนะครับเฉียง เฉียงบันท้ายนะครับเฉียงบันท้าย ข้างลำตัว ครับจับขึ้นมาอยู่ในท่าพร้อมจะทำการตรวจอาวุธว่ามีความปลอดภัยหรือไม่นะครับ ครับเป็นการโล้ปืนนะครับเป็นการดัดแปลงนะครับประยุกต์นะครับความสวยงามอยู่ที่ความช้านะครับแต่มีความเข้มแข็งความแข็งแรงอยู่ภายในนะครับ เราจะสังเกตจากปากลำกล้องปืนนะครับซึ่งใช้กระดาษฟอยล์นะครับพันไว้ให้มีเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ จะเป็นเวฟลูกคลื่นนะครับ สวยงามมากครับ ผู้ฝึกต้องมีสมาธิอย่างดีนะครับ เลือกท่าที่จะฝึกนะครับ สมาธิต้องดีมากครับ นะครับปากลำกล้องปืนครับเป็นไงครับโอ้โหพร้อมเพรียงกันดีมากครับ ครับก็มาอยู่ในขวางวุธนะครับด้านข้างขวางวุธด้านข้างนะครับเพื่อใช้พื้นที่ให้กว้างขึ้นนะครับอยู่ในระยะนี้ ขอบคุณครับโอ้โหสวยงามมากครับเป็นกระดาษฟอยล์กระเด็นลงมาเลยนะครับที่เห็นนี่คือกระดาษที่พันปากลำกล้องอยู่นะครับ เป็นการตรวจอาวุธเพื่อความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งเป็นระเบียบของการใช้อาวุธนะครับถ้าตรวจอาวุธนะครับทุกคน ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะครับ ตรวจดูความปลอดภัยของอาวุธอีกทีนะครับ ครับเป็นการนำซองกระสุนมาใส่กลับเข้าที่เดิมนะครับหลังจากตรวจอาวุธเรียบร้อยแล้วนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับทุกอย่าง บรรยาวุธเขาเสียงปรบมือครับถ้าเป็นท่าเคารพครับทุกอย่างนะครับแต่ไปอยู่ในท่าเคารพนะครับ ครับไม่น่าเชื่อว่านี่คือบุตรหลานของท่านนะครับ ที่เข้ามารับราชการนะครับ มันเป็นทหาร หกสิบห้า วันนะครับ หกสิบห้า วัน ครับขอเรียนเชิญนะครับเข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆได้เลยครับ ไม่ต้องตกใจครับ นี่คือลูกหลานของเราแท้ๆไม่มีการสอดไส้